อันนี้เขาให้ทำอะไรวอร์มเหรอ จริงเหรอ ตลกวะ
เพราะว่าวันนี้เขาใจดี เขาจะมาแจก ก็คือแจกใบสัก เดี๋ยวจะว่าเขาใจดีเกินไปทำไมถึงแจก
ไอ้ขอบคุณค่ะ
พี่ทำไมน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะเรา โดดเชือกด้วยกันไหมคะ ขอโทษนะคะกระโดดเชือกด้วยกันไหมคะ ยังค่ะ อ๋อ โดดไหมคะ ออกกำลังกายตอนเช้าอ้าวพี่ยังไม่สนใจเลย <laughs> ไม่นะคะ ไม่เลยเหรอคะ ไม่ลองสักห้าครั้งก็ยังดีนะคะ ออกกำลังกายตอนเช้า เอาไหมคะ สักหน่อยไหมคะ
ไม่มันเล่นแต่นี้ไม่ได้
ตอนนี้เลยค่ะ วิ่งด้วยกันไหมคะ ออกกำลังกายจะได้ เอาเหรอคะ วิ่งด้วยกันไหมคะ วิ่งด้วยกันไหมคะ วิ่งด้วยกันหน่อยได้ไหมคะ เราจะได้มีผิวสุขภาพดี โดดทั้งคู่ โดดทั้งคู่ก็ได้ค่ะ เป็นเพื่อนกัน มาค่ะ แป๊บนึงค่ะ เชิญค่ะ มาเลยค่ะ โห โดดไวมาก โห โอ้โห ไปเร็ว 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 ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบ ไปวิ่งด้วยกันนะคะ พร้อมค่ะ